สวัสดีค่ะ เด็กหญิงภาวินี ทัดทอง เกิดวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันอายุ สิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตร หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่ง แปด สี่ เก้า เก้า ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ออกให้ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันเดือนปีที่ออกบัตร สิบสี่ เดือนตุลาคม สองพันสิบแปด บัตรหมดอายุ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบเจ็ด หมู่เลือดเอ สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ที่อยู่ตามสำเนาทะเบียน บ้านเลขที่ หนึ่งหกหก หมู่ เจ็ด ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ห้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ บ้านเลขที่ สามสิบห้าทับสิบเก้า หมู่ สอง ซอย สิบหกทับสี่ ถนนกาญจนวิถี สิบหก ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี รหัสไปรษณีย์ แปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ห้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ชื่อบิดา นายฉัตรชัย ทัดทอง สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ อาชีพ ธุรกิจส่วนตัว ชื่อมารดา นางสุมณฑา ผาสุข สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ อาชีพ รับจ้าง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี ชั้น ป สี่ทับเจ็ด ที่อยู่ หมู่ สี่ ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประวัติการศึกษา เริ่มศึกษา อนุบาลหนึ่ง ที่โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี ปีการ ศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานี ความรู้ความสามารถพิเศษ การแสดง การรำโนรา การรำสุโขทัย การรำไทย การเต้นแจ๊สแดนซ์ โคเวอร์แดนซ์ ยิมนาสติก บัลเล่ต์ เทควันโด ว่ายน้ำ วาดภาพระบายสี และการเดินแบบ ทัศนคติที่มีต่อคุณค่ามรดก ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้านศาสนา ด้านศิลปะ ด้านดนตรี และด้านการแสดง ทัศนคติและความภูมิใจในความเป็นไทย ด้านศาสนา คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มีวัฒนธรรมอันดีงาม ด้านศาสนา มีวันสำคัญต่างๆ ที่คนไทยถือปฏิบัติ ได้เข้าวัดทำบุญเพื่อให้จิตใจบริสุทธิ์ รู้จักปล่อยวาง รู้จักการให้ การรับ มีสติ และการฝึกสมาธิ ซึ่งเป็นความสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต ให้ดำเนินไปอย่างมีความสุข ด้านศิลปะและการแสดง คนไทยมีศิลปะที่ดีงาม เช่น งานปั้น งานวาด การแกะสลัก และงานช่างต่างๆ ฝีมือดั้งเดิม ตัวอย่างงานที่สวยงาม วิจิตรไม่แพ้ชาติใดๆในโลก ซึ่งบรรพบุรุษก็ได้ถ่ายทอดให้ลูกหลานได้เห็นเป็นประจักษ์สายตา เช่น การสร้างวัดสร้างโบสถ์ได้สวยงามตระหง่านตา เป็นที่กล่าวขานในความงาม รวมถึงศิลปะการแสดงพื้นบ้านของแต่ละท้องถิ่น เช่น โขน มโนรา และการรำมโนรา เป็นการร่ายรำให้เหมือนกับท่ารำของเทวดา ที่ได้บันทึกไว้เป็นความภูมิใจ ในภูมิปัญญาไทยสู่มรดกของวัฒนธรรมทางใต้ และคนไทย และตอนนี้มโนราก็ได้รับรองเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมอีกด้วย ด้านดนตรี ดนตรีไทย คือศิลปะของไทย ที่เป็นเอกลักษณ์และมีคุณค่าทางจิตใจ ช่วยกล่อมเกลานักดนตรีทั้งหลาย ให้มีความสามัคคี มีจิตใจที่ดี และอ่อนโยน ทัศนคติและความภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ได้เกิดเป็นลูกหลานของพ่อหลวง ซึ่งพระองค์เป็นกษัตริย์องค์เดียวในโลกที่ทำเพื่อประชาชนได้มากขนาดนี้ ท่านสอนกระทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ขยัน และอดทน พระองค์ท่านสอนให้รู้จักใช้ชีวิตแบบวิถีพอเพียง ให้รักในความเป็นไทย ความเอาใจใส่ กล่อมเกลาจิตใจ ให้คนไทยเป็นคนดี มีประชาธิปไตยที่มีเสรีภาพ ด้านศาสนา ความคิด และในอีกหลาย ๆ ด้าน รวมถึงภูมิใจในความเป็นไทยที่มีศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่น มีการละเล่น การแสดง มีศาสนาเป็นศูนย์รวมในการยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้คนไทยศรัทธาในธรรมะ ศรัทธาความดี มีศีลธรรม ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข สิ่งที่คาดหวังจากการสมัครวัฒนธรรมวินิต การเป็นผู้ใหญ่ที่ดีย่อมต้องเริ่มต้นจากการเป็นเยาวชนที่ดี ปลูกฝังแต่สิ่งดีๆ มีจิตใจที่ดี กล่อมเกลาให้เป็นคนดี มีศีลธรรม รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีกิริยามารยาทอ่อนน้อม ถ่อมตน และอ่อนโยน รับผิดชอบต่อตัวเอง และเป็นตัวอย่างที่ดีได้ในสังคม ขอบคุณค่ะ